ครับผมกสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน เมื่อเช้าเพิ่นว่า คลิป <coughs> แรกของมือของเดือนนี้นะครับ ลงหลักสิบล่างให้ไปแล้วนะครับ เหลือหลักหน่วยล่างที่ว่าผม <coughs> บ่ได้จดไอ้ว่าเลขออกอีหยังไว้นะ อันนี้ก็จดเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เลข2เนาะคือหลักแสนนะครับ ตัวนี้ 251097 251097ข้างล่างออก91นะเอามันเอียงเนี่ย <coughs> อันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ เพราะว่าหลักสิบลงไปแล้วเนาะ หลักหน่วยนะกะ ง่ายๆนะครับ เป็นสูตรง่ายๆ สูตรเก่าเฮานั่นละ งวดที่แล้วนะงวดที่แล้วมันกะเข้าที่เลขหนึ่งนะ มานำกันเด้เก้ากับหนึ่งก็ได้ งวดนี้นะครับ แสนก็คือเลข2เนี่ยปากกานี่จับแล้วลงหน้าลงหลังอยู่ มันจะถือบ่ล่ะ2บวก3เท่ากับ5เลข5 6 7 8 9นะ เป็นเลข5ตัวนะครับ เลข5ตัว5 6 7 8 9อันนี้ก็ไปได้8กับ8 9 0 1 2นะเป็นเลข5ตัว หลักหน่วยนะครับ อันนี้สถิติมันนะ อันนี้ผมเฮ็ดไว้ ถ้าผมจะเอาให้มันถือทุกงวดผมกะ เริ่มจากงวดนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเพื่อเป็นการเตือนสถิตินะครับ เลขมีเขามีดุดผมก็เลยเฮ็ดงวดนี้ เลยขึ้นมาอีกนะ ถ้าเอาจากงวดนี้พี่น้องก็จะว่าโอ้มั่นใจคักแล้วหลักหน่วย นะ <coughs> 2นะหลักแสนบวก3คงที่นะครับ ได้5 6 7 8 9เนาะ เอามาจับกัน หน่วย 5 6 7 8 9เอา5 6 7 8 9น่าสิมีเด็กเบิ้ลนั่นละบัดนี้ <laughs> แต่ว่าเขาก็ต้องเบิ่งอีกทีนึงนะครับ5 6 7 8 9ว่ามันสิเบิ้ลบ่เบิ้ลนี่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกนะ เพราะว่าเลขบ่เบิ้ลจักงวดแล้วนี่เบิ้ลอยู่ดอกว่าเบิ้ลบน990บ่ จับด้วย10คือ10หน่วยคือหน่วยอยู่แล้วนะครับ4 5 46 47 48 49 จับตัวยังไงรถ55 56 57 58 59มันกลับให้ในตัวแล้วนะ4 5 6บาทนี้65 66 67 68 69 75 75 57กลับในตัวอีกนะครับ76 77 78 79 1 2 3 4 5 1 2 3 4 4 5 20เป็นเลข20ชุดคือเก่านะเลข20ชุด คิดว่านะน่าจะมีเลขสวยๆให้พี่น้อง เลขถึกใจพี่น้องอยู่ดอกนะครับ นะไอตัวนี้บ่ต้องมันบ่ต้องกลับอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น10คือ10คือ10หน่วยคือหน่วยเนาะ มันเป็นเลข20ตัวนะครับ หรือมากเลขเบิ้ลกะแค่บ่กี่ชุดเอง55 66 77ทีนี้ <coughs> เอามาเบิ่งแต้มนะครับแต้มงวดที่แล้วนี่กะ ผ่านเด้ออันนี้ของงวดที่แล้วนะครับของงวดที่แล้ว6 7 8 9 0มันออก91ก็คือ0แต้ม ตัวนี้ แต้มนี่6 7 8 9 0 6 7 8 9 0อันนี้เป็นสูตรแต้มนะพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรแต้มสูตรแต้มเขาก็บ่ได้ใส่ หลายตัวคือเก่าใช้หลักร้อยครั้งที่3บวกหลักหน่วยครั้งที่4แค่นั้นเองเห็นมั้ย7บวก4นะครับ7บวก4ได้เท่าไหร่ให้ไว้ตรงกลางนะจะเอามาไว้ตัวแรกเดี๋ยวผิดเด้3บวก4เห็นมั้ย3บวก4เป็น7ไว้ตรงกลางนะครับ6บวก0ได้6นี่แล้วก็เพิ่ม2จังหวะลด2จังหวะเป็นแต้มนะ ตั้งแต่งวด73มานะครับ มีหลุดงวด46มั้ง103มันสุดหน้ากระดาษผมแล้วล่ะ103งวดนี้ก็คือเลข2อันนี้ผมกระดาษใหญ่มันสุด หลักร้อยครั้งที่3กับหลักหน่วยครั้งที่4นะก็ตามนี้นะครับ2บวก2เดี๋ยวเขียนใส่นี่ให้ก่อน อันนี้เป็นคอ3อันนี้เป็น คอ4ตำแหน่งที่ใส่กันก็ใส่ตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ นะเห็นบ่ ตัวนี้กับตัวนี้ คอ3คอ4อันนี้มันสุดหน้ากระดาษผมเลยมาเขียนใหม่ มันก็จะได้2บวก2แล้วงวดนี้ได้เท่าไหร่ให้ไว้ตรงกลางครับบอกผมจุดไว้นี่ ได้เท่าไหร่ให้ไว้ตรงกลางนะครับ7บวก4เป็น11เป็น1นะ วันนี้2บวก2เป็น4 4อยู่ตรงกลาง เท่ากับ2บวก2 4 5 6 4เหลือ3 2อ่ะ แต้มนะครับ2 3 4 5 6 ถ้าแต้ม2 3 4 5 6มันกะ มาตัดกันนะครับ แต้ม9บ่มี แต้ม0ไม่มี โอ้เขียนแต้มใส่นี่ก่อนเอ้า แต้ม เดี๋ยวมัน สิงงมันสิหาบ่เห็น แต้มก็คือ2 3 4 5 6 5กับ4แต้ม9บ่มี แต้ม0แต้ม1 <coughs> แต้ม2 4 8เลขออกยาก เอาตามแต้มนะ48ก็คือ2แต้ม49ก็คือ3 55เลข0 56เลข1 57เลข2โอเค2 3 4 2 3 4 5แถวสุดท้ายนี่มีเบิดด้วย นะครับ2 3 4 5 6ตัดแล้วมันก็ยังเหลือหลายคือเก่านะเหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ตัว จาก20เหลือ14นะครับ จาก20เหลือ1420มันเหลือ14ทีนี้ เด่นขึ้นมา มันน่าจะนะครับน่าจะความน่าจะเป็นแค่นั้นเอง น่าจะเป็นเลขนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <coughs> ถ้าแต้มบรุษนะ ก็คือตัดถ้าเกิดว่าแต้มบรุษนะครับ บางท่านก็บอกว่า6เนี่ยมันดับนะครับ ดับทุกหลักนะแต่ ถ้าเกิดว่า นี่แหละส่ง หวยสูตรทำมือเฮามันจะเป็นทรงนี้ <coughs> ถ้าเกิดนะครับ ดูจากตามสถิติ นะ อันนี้ผมจะเขียนไว้ต่างหากเด้อ นี่ นะครับมันสีสลับกันมานะ งวดที่แล้วผมก็บอกว่า146นะครับมันดันเป็นเลข1มานะเพราะว่ามันออก1 1 4บ่ นะ1กับ4มานะครับมันก็มา1อีก146เนี่ยมันสีสลับกันมานะครับอันนี้เป็น แนวทางเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับเป็นแนวทางไปก่อน ถ้าพี่น้องบ่ได้คำนวณยาวบ่ได้คำนวณอันนี้ก็สิบ่ฮู้นะครับ ผมที่ให้พี่น้องเห็น นะสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็ดีนะครับให้สังเกตไปที่เลขล่างนะครับเลขล่าง เนี่ย อันนี้มันปีใดปี66อยู่ดอกเนาะ1นะครับ1 6เห็นบ่ อันนี้1กับ5 6 1มา6มา9 9อันนี้ก็สร้างมันบาดนี้เริ่มจากงวดนี้มานะครับเนี่ย1 1 6 4นะครับ1มา1กับ6มาน้ำกันแล้วก็6มา1มา6มา1มา4กับ6มา6ก็ยังมา แล้วก็6 6 4 4แล้วก็6 3แล้วมันก็ยังมาออก ตัวนี้ก็คือ1 4 1 4แล้วก็มาออก9 1เพราะ1 4 6เนี่ย นะ เพราะฉะนั้นนะครับ146เนี่ยน่าสนใจ ที่นี่ งวดนี้ เลขเขาบ่มีเลขหนึ่งเลยนะครับ ไม่มีเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวเด่นมันก็น่าจะไปเป็น แถวนี้ กับเลข4นี่49นี่ก็เป็นเลขตัวแทนนะ49นี่ก็ประมาทบ่ได้นะครับ บางท่านก็บอกว่า6ดับ <coughs> ดับทุกหลักดับล่างทุกหลักว่าซั่นผมอ่านเบิ่งในคอมเมนต์บอกว่า มันก็บ่แน่นะครับถ้าดับยาวๆมันก็อาจจะมาได้เพราะว่าตามสถิติมันแล้วนะตามสถิติของมัน6 1 4เนี่ยมันสิสลับกันมา ทุกงวดนะครับทุกงวด ถ้ามันหลุดจากนั้นก็ อยู่อันนี้เดี๋ยวจังคุยกันนะครับอันนี้เป็น2ตัวล่าง ให้พี่น้องไปไว้ในใจก่อนนะครับหรือพี่น้องมีวิธีตัดวิธีคัดแบบใดมันก็จะได้เลขหน่อยชุด นะ แต่อันนี้ก็คือเบื้องต้นมันก็เลข20ชุดคือว่าละมันก็หลายตัว บางท่านก็อยากได้จากหางสองหางเน้นๆไปเลยนะเอาขาดๆถือก็คือ ให้มันได้เงินใส่หลายๆไปเลยบางท่านก็ซื้อทุกตัวแต่ว่าก็บ่ขาดทุนได้กำไรอยู่นะมันกับมันคนคิดความคิดมันคนละแบบผมก็อยากเน้นให้หางเดียวนั่นแหละแต่มัน ก็เป็นไปบ่ได้นะมันยากนะครับ นะแต่ว่าสอบส่วนตัวเห็นบ่ งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนี่ <coughs> การตัดเลข เนี่ย ตัดแรกผมตัวเลขผมบ่ได้วง91ให้เด้91นี่มาวง ที่มันออกนะผมวงเลข6เพราะว่า14ออกไปแล้วผมกะว่า6นี่คือตัวกันแต่ผมเน้นไปที่พี่9889นะ99ไปพี่9779นี่มันไปเข้าเลขบน สร้างมันเพราะว่าเขาเห็นเลขล่างนะ เนี่ยผมเน้นไปที่เพราะว่ามันเป็นเลขชนกันนะครับ มันมีอีกหลายแบบอยู่อันนี้ผมก็เน้น6ผมก็ว่า1กับ4มาแล้ว6นาทีมานะ มันเป็นเลข1มาอีกนะครับผมก็เน้นไป61กับ81มันดันเป็น91นะ งวดนี้นะครับ ในเมื่อ <coughs> 1มาถึง2งวดแล้วนะ ความน่าจะเป็นเพราะว่า6กับ4นะ6กับ4นะครับ49นี่ก็สวยนะแต่4884นี่เป็นเลขที่ออกยากนะ4884เป็นเลขที่ออกยาก นะครับ ถ้าเก้ามากก็ เก้ามาบนล่างแล้วมันเก้าสิมาล่างอีกได้บ่ก็พิจารณาเอานะแต่ส่วนตัวผมว่าเก้าบ่น่ามา พี่ ส่วนตัวนะส่วนตัว เลขมันออก ขี้กับขี้91เนาะขี้กับขี้ ถ้า6มามันก็น่าจะเป็นตัวนี้แหล้ว อาจจะเป็นคี่คี่หรือคู่คี่นะ แล้วเป็นเลขพี่น้อง6 7 6 8นะครับ76นำอย่าลืมนะครับ76ก็อยู่นี่ อันนี้ก็คือแนวทางเฉยๆนะผมชอบส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดว่า6มานะ66เลขเบิ้ล นะอย่าประมาทอ่ะผมวงไว้ก่อนเลย การพลาดเพราะว่าเลขมันบ่ได้เบิ้ลล่าง มันเบิ้ลบนมาเป็นอะไร990เนาะงวดก่อน รางวัลนี้097 097 0กับ9มันก็เลขพี่น้องกันอยู่แล้วนะ เลขมันอาจจะอยากเบิ้ลก็ได้นะ55 66 77นะครับ โอเค นะเลขติดล่าง146นี่ก็ ไปพิจารณาเอาก็ตามที่ ผมให้เบิ้งนั่นแหละนะ เบิ้งอีกรอบนะครับ <coughs> เนี่ย น้องเห็นบ่16นะ6กับ1 6 1 4นะครับ16มาออก62มาออก11มาออก67มาออก91เห็นบ่1กับ6มันสิสลับกันมาแล้วกับ4นี่4กับ6มานำกันออก66เลย นะครับ66แล้วก็มา44 44มันก็เป็น63อีก63มันก็กลายมาเป็น14 63กลายมาเป็น14นะครับ14มาเป็น91นั่นละตัวเลข1 146น่าจะติดนะครับ146เพราะนั้นมัน ในเมื่อเลขเขาได้แบบนี้แล้วมันก็ เอาตามนี้ละนะครับ จังใดกะทักทายกันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาอาจารย์ว่า ถ้าไปมีสูตรดับสูตรหยังสูตรแต้ม นะครับ สูตรเลขวิ่งก็ว่ากันไปเดี๋ยวสิหาให้อยู่ดอก มันบ่ได้มีซ้ำนี่ดอกแต่ว่าโครงสร้างของ2ตัวล่างนะครับน่าจะติดให้เห็น1ชุดนะครับ มันจะเป็นชุดใดแค่นั้นแหละอยู่ในชุดที่ขีดบอในขีดที่วงกลมบอแค่นั้น ก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ